อเล็กมาเกซชี้แจงเหตุการณ์ล้มและไปชนกับโจอันเมียในการแข่งขัน full race เปโกบัญญาย่าเผยต้องปิดระบบ Traction Control เพื่อทำเวลาให้เร็วขึ้น มาร์ค มาร์เกซยอมรับสถานะลุ้นแชมป์ โมโตจีพี สองพันยี่สิบห้า ตอนนี้มีแค่ผมเท่านั้นที่จะแพ้ได้ กลับมาพบเจอกันเป็นประจำครับกับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำก่อนไปรับชมกับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เก้าสิบสี่ Gaming กันด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม สวัสดีครับอยู่กับผม เก้าสิบสี่ Gaming หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ เราขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นแบบเบาๆแค่หลักสิบเท่านั้น แถมยังต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน และก็มีแอดมินบริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยครับที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง เก้าสิบสี่ Gaming ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้รับบริการแบบสุดพิเศษกันเลยทีเดียว ซื้อเหอะ ซื้อได้แล้ว ซื้อกันเยอะๆครับ เขาจะได้จ้างผมต่อมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับ อเล็กมาเกซชี้แจงเหตุการณ์ล้มและไปชนโจอันเมียในการแข่งขัน full race อเล็กมาเกซครับผมออกมาอธิบายว่าเขาแค่กำลังคำนวณจังหวะการแซงในรอบถัดไปครับ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ล้มที่โค้งที่ สิบสอง และทำให้โจอันเมียต้องออกจากการแข่งขัน MotoGP ที่สนามเบอร์โนประเทศเช็กเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่ออเล็กมาเกซครับซึ่งออกสตาร์ทจาก grid ที่ แปด กำลังพยายามไล่ตำแหน่งในช่วงต้นของการแข่งขัน แต่กลับเสียจังหวะที่ส่วนโค้งก่อนสุดท้ายของสนามในรอบที่ สอง ทำให้ล้อหน้าพับและรถก็ไปเกี่ยวชนกับโจอันเมียครับ ซึ่งทำให้ทั้งคู่ต้องออกจากการแข่งขันไปในที่สุดแม้จากมุมมองภายนอกครับจะดูเหมือนว่าเป็นการแซงที่พลาดของอเล็กมาเกซแต่นักแข่งจากทีม บี เค แปด Gresini Racing ครับยืนยันว่าเขาเพียงแค่กำลังประเมินจังหวะสำหรับการแซงในรอบถัดไปโดยอเล็กมาเกซครับผมให้สัมภาษณ์กับ โมโตจีพี ดอท คอม ครับว่าเวลาที่คุณทำผิดพลาดครับคุณก็ต้องยอมรับมันทั้งหมดผมแค่กำลังวางแผนการแซงไว้สำหรับรอบหน้าครับพยายามไล่จังหวะให้พอดีแต่ผมเข้าโค้งลึกเกินไปครับทำให้ล้อหน้าพับและกลายเป็นเหตุให้เขาล้มผมต้องขอโทษเขาแล้วก็ทีมของเขาด้วยครับผมเหตุการณ์นี้เริ่มต้นจากความผิดพลาดของผมในรอบ qualify ครับที่ทำให้ต้องออกสตาร์ทจากด้านหลังสุดสัปดาห์นี้ครับเป็นบทเรียนที่ผมต้องจดจำครับว่าเมื่อเริ่มต้นจากข้างหลังครับเราต้องมีความอดทนเรายังไม่คุ้นชินกับการออกสตาร์ทจากแถวหลังครับและวันนี้ครับผมตัดสินใจผิดพลาดในหลายจังหวะผมต้องขอโทษจริงๆครับแต่เราต้องเดินหน้ากันต่อไปและกลับมาให้ดีกว่าเดิมในสนามออสเตรียครับ แต่ไม่ว่าจะตั้งใจแซงหรือไม่ครับผมเหตุการณ์นั้นครับก็ส่งผลให้การแข่งขันของโจอันเมียครับต้องจบลง โดยโจอันเมียครับผมกล่าวกับ MotoGP dot com ครับว่าผมรู้ครับว่าอเล็กอยู่ด้านหลังของผม แต่ในรอบนั้นครับมีประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง ที่เหมือนมีใครมาชนผมจากด้านหลัง แต่ก็ไม่มีใครแซงผมได้ครับ แต่แล้วใน chicane ตรงนั้นครับ ผมรู้สึกว่ามีรถมาชนผมอย่างแรง ผมหลุดไปอยู่ที่กรวดแล้วก็ล้ม นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ผมพูดได้แค่ว่าผมรู้สึกอย่างไรครับ แต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงครับ แน่นอนครับว่าผมโกรธครับ และเขาก็เหมือนจะโกรธอะไรบางอย่างมาเหมือนกัน สุดท้ายครับ มันจบลงที่คนหนึ่งต้องมาขอโทษ นั่นคือเรื่องจริงครับ แม้จะชนคู่แข่งครับ แต่อเล็กมาเกสครับยังคงรักษาอันดับที่สองในตารางคะแนนสะสม MotoGP ไว้ได้ครับ แต่ตอนนี้ครับอเล็กมาเกสก็ตามหลังมาร์คมาเกสอยู่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คะแนนครับ แล้วก็ถูกฟรานเชสโกบัญญาย่าไล่จี้ขึ้นมาเหลือเพียงแค่ สี่สิบแปด คะแนนเท่านั้นครับ ส่วนทางด้านของโจอันเมียครับ นี่ก็เป็นการไม่จบการแข่งขันครั้งที่ แปด จาก สิบสอง สนามในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เลยครับผม เรียกว่าเป็นนักแข่งดวงกุดจริงๆครับสำหรับโจอันเมีย ไม่ล้มเองก็โดนคนอื่นกวาด ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันครับที่แกจะเฮงๆเหมือนนักแข่งคนอื่นๆสักทีหนึ่ง ข่าวต่อมาครับ เปโก้บัญญาย่าเผยต้องปิดระบบ Traction Control เพื่อทำเวลาให้เร็วขึ้น เปโก้บัญญาย่าครับนักบิดจากทีม ducati ครับเผยว่าเขาจำเป็นต้องปิดระบบ Traction Control บนรถของเขาครับเพื่อเร่งความเร็วในช่วงท้ายของการแข่งขันเช็ค จี พี เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจากที่เขาหล่นจากตำแหน่ง Pole Position ครับไปจบเพียงอันดับที่สี่ แม้จะคว้าตำแหน่ง pole ได้เป็นครั้งแรกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ แต่แชมป์โลก สอง สมัยครับกลับไม่สามารถขึ้นโพเดียมได้เลยจากทั้ง สอง race ที่จัดขึ้นที่เบอร์โนในสุดสัปดาห์นี้ใน sprint race ครับเขาจบเพียงอันดับที่ เจ็ด เนื่องจากมีปัญหาทางเทคนิคที่ทำให้ระบบไฟฟ้าบนรถ ducati แจ้งเตือนผิดพลาดว่าลมยางเกินมาตรฐานครับจนเขาต้องระวังการโดนลงโทษ ส่วนใน race หลัก ยี่สิบเอ็ด รอบครับเขาเริ่มต้นด้วยการนำในโค้งแรกแต่จบในอันดับที่ สี่ ซึ่งภายใน สาม รอบแรกครับบัญญาย่าก็โดนแซงโดยมาโคเบซิกกี้จากทีมอพิเลีย มาร์ค มาเกสผู้ชนะ race และเปโดรคอสตาจาก เค ที เอ็ม โดยในช่วงกลาง race ครับเขาตามหลังอคอสตาที่อยู่ในอันดับที่ สาม ถึง สอง วินาที แต่ก็ไล่กลับมาได้ในช่วงท้ายครับแม้สุดท้ายจะไม่สามารถขึ้นโพเดียมได้บัญญาย่าครับผมกล่าวว่าปัญหาในการเบรกครับยังคงเป็นอุปสรรคหลักของตัวเขาเอง แต่เขาก็พยายามหาทางแก้ใหม่ๆครับแล้วก็พบว่าการปิด Traction Control ครับช่วยให้เขาขี่ได้เร็วขึ้นในช่วงท้าย race โดยบัญญาย่าครับผมได้ให้สัมภาษณ์กับ MotoGP dot com ครับว่าผมออกสตาร์ทได้ดีครับ แต่ในช่วงแรกของการแข่งขัน ผมเจอปัญหาเรื่อง feeling ตอนเบรกเข้าโค้งมาก มันลำบากเหมือนเดิมครับ เหมือนกับที่เป็นมาตลอด แต่หลังจากนั้นครับ ผมก็พยายามหาวิธีว่าจะเร่งได้มากกว่านี้ยังไง และผมก็พบว่าการปิด Traction Control ครับ มันช่วยให้ดีขึ้นนิดหน่อย ผมเริ่มลดระยะมันลงทีละขั้นทีละขั้นครับ แล้วในช่วงท้าย race ผมก็สามารถทำเวลาได้ดีขึ้น ดังนั้นครับ ผมพอใจกับช่วงท้ายของ race แต่เราก็ยังต้องหาคำตอบอีกหลายอย่างอยู่ดีครับ หลังจากจบการแข่งขันครับบัญญาย่ามีแต้มตามหลังผู้นำในตารางแชมเปี้ยนชิพอย่างมาร์ค มาร์เกซอยู่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด คะแนน แม้จะเข้าสู่ช่วงพักฤดูร้อนของ MotoGP แล้ว แต่ปัญหาเรื่องการเบรกของเขาครับยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน แต่อย่างไรก็ตามครับบัญญาย่ายังคงเชื่อมั่นครับว่าจะสามารถแก้ไขได้ในครึ่งฤดูกาลหลัง โดยเขาพูดเสริมไว้ว่า มันยากครับที่จะเข้าใจสิ่งที่เป็นปัญหามาตั้งแต่สนามแรก และยังไม่สามารถพัฒนาอะไรได้เลย แต่เรากำลังพยายามหาคำตอบครับ และก็คิดว่าไม่สิ ผมมั่นใจว่าเราจะต้องทำได้ จุดแข็งที่สุดของผมเมื่อปีที่แล้วก็คือการเบรกครับ เวลาใครจะมาแซงผมในโซนเบรก เขามักจะเบรกเกินแล้วก็หลุดลายออกไป แต่ปีนี้ครับ ทุกคนเบรกได้ดีกว่าผมหมดเลยครับ เราต้องศึกษาตรงนี้ครับว่าจะหาวิธีแก้ไขอย่างไรให้ได้ครับ ก็เป็นคำพูดจากฟรานเชสโก บัญญาย่าครับที่ยังคงมีปัญหากับตัวรถ จี พี ยี่สิบห้า ของเขาในทุกการแข่งขัน ไม่รู้นะครับว่าหลังจากพักฤดูกาลไปแล้วครับ ปัญหานี้ของบัญญาย่าจะหายไปไหม เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ คอมเมนต์มาคุยกันครับ ข่าวต่อมาครับ มาร์ค มาร์เกซยอมรับสถานะลุ้นแชมป์ MotoGP ยี่สิบห้า เผยตอนนี้มีแค่ผมเท่านั้นที่จะแพ้ได้ มาร์ค มาร์เกซครับนักบิดจากทีม ducati ครับผมเผยว่าตอนนี้มีแค่เขาคนเดียวครับที่จะแพ้ได้สำหรับเรื่องการลุ้นแชมป์ MotoGP ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า หลังจากคว้าชัยในรายการที่ประเทศเช็กครับก็ทำให้คะแนนของมาร์ค มาร์เกซครับทิ้งห่างอันดับที่สองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนแชมป์โลกแปดสมัยครับอยู่ในฟอร์มสุดร้อนแรงตลอดปีนี้โดยการแข่งขันที่สนามเบอร์โนครับถือว่าเป็นการคว้าชัยแบบ double ชนะทั้ง sprint race และก็ race หลักเป็นครั้งที่ห้าติดต่อกันขณะที่คู่แข่งแย่งแชมป์อย่างอเล็กมาเกสครับผมกลับไม่สามารถเก็บแต้มจาก race นี้ได้เลยทำให้มาร์ค มาเกซครับนำห่างถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแต้มหลังจากผ่านไปสิบสองสนามก่อนเข้าสู่ช่วงพักฤดูร้อนสามสัปดาห์ขณะที่ฟรานเชสโกบัญญาย่าครับเพื่อนร่วมทีม ducati ของมาร์ค มาเกซครับก็ยังตามหลังอยู่ในอันดับที่สามครับถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปดคะแนนหลังจบเพียงอันดับที่สี่จากตำแหน่ง pole ที่เบอร์โน มาร์ค มาร์เกซครับผมยอมรับอย่างตรงไปตรงมาครับว่าตอนนี้ครับเขาเป็นฝ่ายที่มีทุกอย่างอยู่ในมือโดยมาร์ค มาร์เกซครับผมให้สัมภาษณ์ว่า สำหรับผมครับเป้าหมายหลักและเป้าหมายเดียวก็คือการคว้าแชมป์โลกและตอนนี้ครับถ้าจะพูดแบบตรงๆก็คือมีแค่ผมคนเดียวเท่านั้นครับที่จะสามารถแพ้ได้ผมเหลืออีกสิบสนามครับผมต้องรักษาความคิดแบบเดิมทีมต้องรักษาสปิริตแบบเดิมและเราต้องพยายามเต็มที่ในทุกครั้งครับส่วนเรื่องสถิติครับผมไม่เคยสนใจเลยครับสิ่งเดียวที่ผมต้องการก็คือการเป็นแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งโดยชัยชนะในวันอาทิตย์ครับยังทำให้เขากลายเป็นนักบิด ducati คนแรกในประวัติศาสตร์ครับที่ชนะ race หลักติดต่อกันถึงห้าสนามและตอนนี้ครับเขามีชัยชนะสะสมถึงเจ็ดสิบครั้งรั้งอันดับที่สองของนักบิดที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์แม้จะมีแต้มทิ้งห่างสุดลอยลำครับแต่มาร์ค มาร์เกซครับผมยืนยันครับว่าเขาจะไม่เปลี่ยนสไตล์เป็นการขับขี่แบบระมัดระวังครับเพื่อรักษาแต้มโดยมาร์ค มาร์เกซครับผมยืนยันครับว่า ในเรื่องแนวคิดครับผมไม่ใช่คนที่จะขี่แบบประคองเพื่อคุมแต้มและจะไม่เป็นแบบนั้นแน่นอนครับถ้ามีโอกาสบุกผมก็จะบุกในทุก race ซึ่งใน race หลักครับที่เบอร์โนขอคว้าชัยชนะจากการแข่งขัน ยี่สิบเอ็ด รอบครับโดยการทิ้งอันดับที่สองน้อยกว่า สอง วินาที แต่ในรอบแรกครับเขาหล่นลงมาอยู่ในอันดับที่สามหลังโดนมาโคเบซิกกี้จากทีมโรงงานอพิเลียแซงขึ้นมาอย่างดุดันเมื่อเห็นว่าเบซิกกี้เร่งเต็มที่ในช่วงต้น race ครับมาเกซจึงเลือกเล่นเกมรอจนยางของมาโคเบซิกกี้เริ่มเสื่อมในรอบที่แปดก่อนที่จะบุกแซงแล้วก็ควบคุมระยะห่างไว้ได้จนจบโดยมาเกซกับผมกล่าวถึงแผนที่เขาวางไว้ว่าแผนเดิมของผมก็คือการออกตัวนำครับผมแล้วก็คุม race ตามแบบของผมแต่เมื่อมาโคเบซิกี้แซงผมไปครับเขาเบรกได้ลึกมากและมี speed ในโค้งที่ดีมากครับผมก็เลยเลือกที่จะอยู่รอด้านหลังครับและเมื่อรู้สึกว่ายางของเบซิกี้เริ่ม drop ลงครับผมก็เริ่มโจมตีเขาเพราะนั่นคือช่วงที่ผมสามารถควบคุมรถแล้วก็ขี่ได้แบบดีขึ้นเรื่อยๆครับจากนั้นผมก็สามารถคุมระยะห่างไว้และมันก็มากพอครับสำหรับการคว้า ยี่สิบห้า แต้มในการแข่งขัน ก็เป็นคำพูดของมาร์ค มาร์เกซครับผมนักบิดที่ตอนนี้เรียกได้เต็มปากเลยครับว่าว่าที่แชมป์ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็เป็นว่าที่แชมป์โลก เก้า สมัย เพื่อนๆล่ะครับผมคิดว่าปีนี้ครับมาร์ค มาร์เกซจะฉลองแชมป์ล่วงหน้าที่สนามอะไร หรือครึ่งหลังเกมจะพลิกครับคอมเมนต์มาคุยกันสนุกๆครับ ก็จบลงไปแล้วครับผมสำหรับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม 94Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ